พร้อมแล้วครับความหลากหลายแบบนี้ที่ร้านเจ๊นันบุฟเฟ่55 บ้านโป่งราชบุรีฮะข้างๆเทศบาลกระจับแบบนี้แหละครับพี่น้องครับตั้งแต่7โมงเช้าจนถึงบ่าย3กับข้าวกับปลานานาชนิดแบบนี้ไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดการตักของท่านที่มีกติกาอย่างเดียวคือทานให้หมดเท่านั้นเองนะครับโซนด้านในจะเป็นด้านของน้ำยาปูน้ำยาป่าน้ำยากะทิพร้อมให้บริการกับท่านครับโซนด้านหน้ากับข้าวมากมายโซนของทอดมีครับไม่ว่าจะเป็นทอดมันปลาอินทรีหรือจะเป็นหัวปลีหรือจะเป็นมะเขือเป็นเกี๊ยวได้โซนหล่นได้ครับน้ำพริกมีหอยดองได้ผักน้ำพริกนานาชนิดฮะโซนก๋วยเตี๋ยวได้ด้านนี้ฮะโซนน้ำดื่มโซนขนมหวานเข้ารวมอยู่ในบุฟเฟ่55ทั้งหมดที่ร้านเจ๊นันบ้านโป่งราชบุรีมีที่เดียวเท่านั้นนะครับพี่น้องครับในเรื่องของบุฟเฟ่55ข้างเทศบาลกระจับอิ่มอร่อยได้หลากหลายรูปแบบแบบนี้แหละครับตั้งแต่7โมงเช้าจนถึงบ่าย3หยุดเฉพาะวันจันทร์ครับเพื่อนๆครับ